ในส่วน ที่เพิ่มเติมมาอีกอันนึงคือการทำ stockcard นะครับ นะครับ ถ้าเราไปที่หน้าจอในส่วนของหน้าจอหลัก นะครับ จะมีฟังก์ชัน stockcard เพิ่มเข้ามานะครับ อยู่ข้างบนคำว่าเช็คสต็อกนะครับ ก็ให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับที่ stockcard นะครับแล้วมันจะจะไปโผล่ในหน้าในส่วนของว่าสต็อก นะครับ แล้วในทุกรายการนะครับที่อยู่ใน คลังสินค้านะครับ item จะมีคำว่า stockcard สีเหลืองนะครับ พ่วงอยู่นะครับ วิธีการใช้ก็คือแค่ท่านคลิกคำว่า stockcard นะครับ นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เช่นเป็น item ที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะลิงก์นะครับ หน้าตานะครับ stockcard นะครับ ไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับ โดยจะเป็นชื่อไฟล์ว่า โอกินะครับ เป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตามด้วยรหัสของ ผลิตภัณฑ์นะครับ ศูนย์ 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 สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ใน stockcard นะครับ จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นหัวกระดาษนะครับ ชื่อว่า stockcard นะครับ หมวดอะไรนะครับ Product ชื่ออะไร ขนาดเท่าไหร่นะครับ หน่วยนับคืออะไร นะครับ ถ้ามี location นะครับ ก็จะใส่ location ไปได้นะครับ ส่วนหัวหลักๆของ stockcard จะมีนะครับ วันที่นะครับ มีลำดับ ของรายการหรือ transaction ที่ดำเนินการนะครับ วันเดือนปีนะครับ ที่มีการอัปเดต stockcard นะครับ ใบสำคัญเลขที่นะครับ ก็คือ ใบรหัสสำคัญ เช่นพวกรหัส พี โอ นะครับ รหัส เอ็ม เอฟ ก็คือรหัสของแบบพานะครับ แล้วก็มีในส่วนของปริมาณนะครับ มีการรับ มีการจ่าย มียอดคงเหลือนะครับ ก็มีหมายเหตุ นะครับ เช่นนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ วันที่สิบห้า เดือนสองปีสองห้าแปดนะครับ ยกยอดมานะครับ ไม่มีการจ่าย ไม่มีการรับ มีอยู่สามร้อยนะครับ นะครับ มีอยู่สามร้อยนะครับ พอรายการที่สองนะครับ วันที่ยี่สิบเดือนสองนะครับ เป็นการสร้างใบ พี โอ ห้าแปดศูนย์สองขีดสองนะครับ ก็คือเป็นการ เบิกนะครับ เบิก รายการนี้นะครับ ออกจากคลัง นะครับ ซึ่งเบิกมาจำนวนห้าสิบ นะครับ ยอดคงเหลือก็คือสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือเอาสามร้อยลบห้าสิบก็เหลือสองร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สาม พี โอ ห้าแปดศูนย์สองสามนะครับ เบิกมาร้อยก็เหลือร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่สี่เนี่ยนะครับ พี โอ ห้าแปดศูนย์สองขีดสี่นะครับ ก็เบิกเหมือนกันนะครับ เบิกอีกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อย นะครับ นี่รายการที่ห้านะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้าทับสองทับห้าแปดนะครับ เป็นรหัส เอ็ม เอฟ ห้าแปดศูนย์สามสองนะครับ ก็คือเป็นการสั่งออกเป็นรหัสตัดผ่านะครับ เอ็ม เอฟ ก็คือตัดผ่า นะครับตัดเสร็จแล้วเพื่อเอามาป้อนให้เข้ากับคลัง คลังวิปนะครับ สั่งตัดไปจำนวน ห้าร้อย ชิ้น นะครับ แล้วก็รับเข้าคลัง ห้าร้อย นะครับในของเดิมมีอยู่ร้อยนะครับ รับมา ห้าร้อย ก็เป็น หกร้อย นะครับลำดับที่หกลำดับที่เจ็ดแล้วก็ลำดับที่แปดก็คือเป็นรหัส พี โอ หมดเลย นะครับ ก็คือเป็นการเบิกนะครับ สุดท้ายสิ้นวันวันที่ ห้า เดือนสาม ปีสองห้าแปดยอดคงเหลือก็คือ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือ ถ้าเราไปดูในโปรแกรมนะครับ รายการแรกนะครับ ก็คือโอกิศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ขีดหนึ่งตัวนี้นะครับเหลือในสต็อกอยู่ที่สามสิบเอ็ด นะครับ นะแล้วก็รายการ พี โอ ดังกล่าวนะครับ ก็ลิงก์มาจาก ดึงข้อมูลมาจากอ่า transaction ที่อยู่ใน รายการใบสั่งผลิตนะครับ ส่วน transaction ที่เป็น เอ็ม เอฟ ก็คือใบ รายการตัดผ่านะครับ ก็ลิงก์ข้อมูลเข้าไปใน stockcard นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ item ที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะลิงก์เข้าไป นะครับ